ความดีให้กับตัวเองและนี่ก็เป็นการใช้หนี้ตัวเองตัวเราพ่อเป็นผู้ให้หัวใจแม่ให้น้ำเลือดน้ำเหลืองอยู่ในตัวของเราแล้วจะไปสะแสวงหาพ่อที่ไหนจะไปสะแสวงหาแม่ที่ไหนบางคนรังเกียจแม่ว่าเป็นคนแก่คนเฒ่าไม่สวยไม่งามพอตัวเองแก่ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจ จึงเป็นกงกรรมกงกวียนยืดเยื้อต่อกันไปอีกพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูกไม่ต้องไปตามพระอรหันต์ที่ไหนหรอกเหลียวดูพ่อแม่ในบ้านของเราบ้างแล้วท้านจะรู้สึกว่าได้ทำดีตั้งแต่วันนี้แล้วอย่ายืนพูดกับพ่อแม่อย่าบังอาจก,กับพ่อแม่พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูกพ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูกก่อนออกจากบ้านจึงต้องกราบพ่อแม่สามหน ที่เท้าท่านโปรดจำไว้ว่าวันเกิดของลูกเป็นวันที่เจ็บปวดของคุณแม่เพราะวันที่ลูกเกิดนั้นแม่บางคนอาจจะต้องเจ็บปวดแสนสาหัสบางคนต้องเอาชีวิตเขาแลกการออกสุดสงครามเป็นการเสี่ยงชีวิตสำหรับคนที่เป็นพ่อชันใดการคลอดลูกก็เป็นการเสี่ยงชีวิตสำหรับคนที่เป็นแม่ฉันนั้นถ้าวันเกิดลูกๆเลี้ยงเล้าสุรา จดจำไว้ว่าจะเป็นคนที่มีอายุสั้นจะบันทอนอายุให้สั้นลงวันนี้วันเกิดน่าจะสวดมนต์ไหวพระปฏิบัติธรรมะให้พ่อแม่วันเกิดของเราคือวันที่แม่ของเรานั้นเจ็บปวดที่สุดไปกราบพ่อกราบแม่ขอพรจากพ่อจากแม่รับรองว่าพ่อแม่ให้พรลูกรวยทุกคนไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้อิ่มค่อยไปเลี้ยงเพื่อน สอนเด็กว่าวันเกิดของเรานั้นอย่าพาเพื่อนหมายพ่อแม่ทำครัวให้เลี้ยงกินกันนะเพราะจะบาปทำมาหากินไม่ขึ้นเธอต้องเลี้ยงพ่อแม่ให้อิ่มก่อนแล้วจึงไปเลี้ยงเพื่อนทีหลังใครที่คุณแม่ล่วงลับไปแล้วก็ให้มันทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านและถ้าจะทำบุญด้วยการเจริญกรรมฐานแล้วอุทิศส่วนกุศลน,นั้นไป การทำเช่นนี้ก็ถือว่าได้บุญมากที่สุดทั้งฝ่ายผู้ให้และผู้รับผู้ใดก็ตามที่คุณแม่ยังมีชีวิตยอยู่ <c oughs> ก็ให้กลับไปหาคุณแม่ไปกราบเท้าขอพรจากท่านจะได้มั่งมีสีสุขส่วนคนที่เคยทําไม่ดีไว้กับท่านก็นําเทียนแผ่ไปกราบขออโหสิกรรมล้างเท้าให้ท่านด้วยเป็นการขอขมาลาโทษขอฝากท่านไว้ไปสอนลูกสอนหลาน อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่ไม่ต้องถึงกับต้องเข็นฆ่าท่านหรอกแค่คิดว่าพ่อแม่เราไม่ดีเท่านั้นเราก็จะเป็นผู้ที่ทำมาหากินไม่ขึ้นท่านต้องแก้ไขปัญหาก่อนคือถอนคำพูดไปขอ สุดท่าที่กว้างไกลยังไม่เท่าแม่นี้รวมแผ่นฟ้ามหานาทีรักคุณแม่นี้มากเสียยิ่งกว่ายาแม่อุ้มท้องแสนท้อ มาแม่นั้นยินดียามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ยามร้อนทิวกายแม่ใช้พาดวียามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ลูกแสนเปรปรีพระคุณแม่นั้นอน,นั้นเลือทีผู้ใดจะมีเสมอเหมือนได้แม่ทนอ่อนละเลี้ยงมาจนใหญ่แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งสิ